คนเปิดเลยครับ แล้วก็โชคชัยชาญสมงคลการช่าง เพชรน้ำหนึ่งสสปกรณ์ต่อศักดิ์สพงทองครับ เปิดพร้อมกันเลยครับเปิดพร้อมกันเลยครับใครได้เบอร์อะไรบอกมาเลยครับ ครับเริ่มจาก เพชรอลังการ ต่อศักดิ์ ต่อศักดิ์เบอร์หนึ่งใช่ไหม เบอร์หนึ่งอยู่ไหนครับเบอร์หนึ่งครับ โอ้โห
ในเบอร์สองนี่เบอร์สอง
อ้าว นี่ครับ
ต่ อศักดิ์โชคชัยชาญ
โฉมหน้าของ มวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานครับต่อศักดิ์เพชรโชคชัยชาญ
ต่อศักดิ์โช คชัยชาญ
เพชรน้ำหนึ่ง
เพชรอลังการ
เพชรอลังการครับโอ้โหนี่ครับ
เพชรอลังการเพชรน้ำหนึ่งต่อศักดิ์โชคชัยชาญครับมวยรอบรองชนะเลิศครับ
ครับนี่ครับ
ดาวรุ่งเพชรยินดีครับรอบรองชนะเลิศครับจับฉลากเรียบร้อยครับ
ครับ
ครับจับฉลากแล้วต่อยไปรอบรองครับเพชร
นี่ เดี๋ยวจะให้ทาง
ครับ
เสี่ยโบ๊ทนะครับได้
ได้
พูดคุยสักเล็กน้อยนะครับเชิญเสี่ยโบ๊ทครับ
เพชรน้ำหนึ่งกับ ต่อยกับเพชรอลังการแล้วก็ โชคชัยชาญกับต่อศักดิ์ครับรอบรองชนะเลิศครับมวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดี
ก็ ดีใจนะครับได้
100 ปอนด์ครับ
สองคู่นี้นะครับจะไปต่อยวันที่ 16 เมษายนที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับแล้วก็จะหาผู้ชนะเลิศนะครับกับเงินรางวัลที่รอไว้ก็คือ 100,000 บาทนะครับแล้ว4 คนนะลูกซ้อมให้ดีต่อยให้สนุกเราจะไปต่างประเทศด้วยกัน นะแล้วก็ทำหน้าที่อย่าให้เสียชื่อนะครับลูกหลานชาวอีสานก็ฝากแฟนมวยนะครับ16 เมษายน 16 เมษายนนะครับ 16 เมษายนเจอกันที่สนามมวยรังสิตนะครับแล้วเดี๋ยวรอบชิงชนะเลิศจะจัดออกทีวีในช่วงของ True for You นะครับฝากด้วยครับผมขอบพระคุณครับ